โอเคครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการใช้งานโปรแกรมดึง eBay นะครับ ไปลงในขายใน eBay นี่แหละนะครับ ก็วิดีโอนี้จะเป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ เป็น part ของการใช้งานโปรแกรมจริง ๆ แล้วนะครับ ก็โปรแกรมดึงนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการโปรแกรมดึงข้อมูลก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ใน Database นะครับ eBay Export เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราจะ <coughs> ที่จริงเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เป็น eBay นะครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนนะครับ ตอนส่งให้นะครับ ก็เรามา run เลยนะครับ แล้วก็มากดที่เจ้าตัว eBay พื้นหลังสีดำตัวนี้นะครับ eBay Export นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับอ๋อลืมไปนะครับ ผมลืมสอนการตั้งค่านี้เลย เดี๋ยวผมสอนให้ เดี๋ยวผมทำวิดีโอที่พิเศษให้นะครับ ลืมนะครับ ก็คือ เราต้องมาตั้งค่า Chrome Location เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสอนให้นะครับ ก็จะทำอีกวิดีโอหนึ่งให้นะครับ แล้วมาเราจะต้องใช้ Chrome หลักของเราเองนะครับ โอเคแล้วเราต้องล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วตอนรันโปรแกรมจะต้องปิด Chrome ทุกตัวนะครับ ต้องปิด Chrome ทุกตัวแล้วค่อยกดรันนะครับ ไม่งั้นมันทำงานไม่ได้นะครับ โอเค ตัวเนี้ยมันบอกให้เราตั้งค่าต่างมันจะเปิดลิงก์แรก URL product ให้ก่อน แล้วมันจะบอกว่า please setting Chrome then press enter button จริงๆ ไม่ต้อง setting แล้วนะครับ เรา set เพราะมันเป็น Chrome หลักของเราอยู่แล้วนะครับ โอเค แต่เราก็กด enter button ไปหนึ่งครั้งนะครับ ให้มันทำงานแล้วย่อหน่อยก็ได้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องกดตัวเต็มหน้าจอ แล้วตรงนี้ก็ย่อด้วยนะครับ จะได้ไอ้หน้าอันนี้น่าจะใหญ่ๆหน่อยนะครับมันบอกว่ามีหน้าทั้งหมด 1,000 บางทีเนี่ยไม่ต้องสนตกใจนะครับ เดี๋ยวพอมันเจอหน้าสุดท้ายมันก็หยุดของมันเองนะครับ item ทั้งหมดเนี่ยมี 240 ตัวนะครับกำลังเปิด item ที่ 1 อยู่จากหน้าที่ 1 นะครับ จริง index of range ไม่ต้องสนใจนะครับ ช่างมัน มันบอกว่าเนี่ย product name เนี่ยชื่อ elephant handmade ก็คือชื่อสินค้านะครับ แล้วก็อันนี้กำลังเปิดชิ้นที่ 2 อยู่ product name elephant handmade fabric นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ช้าเร็วช่างมันนะครับ เพราะว่าบางทีข้อมูลมัน การเข้าถึงข้อมูลมันช้าอยู่นะครับ อันนี้คือการคือ eBay เนี่ยเขามีระบบป้องกันเขาเรียกอะไรนะครับ ตัว description ตัวไอเนื้อหาไอรายละเอียดสินค้านะครับ ผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้ให้มันไปดึงออกมานะครับ ช้าหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะยิ่งช้ายิ่งดี eBay เขาจะได้แบบ เฮ้ย เราไม่ ก็คือไม่ใช่บอทอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะระหว่างที่โปรแกรมดึงข้อมูลนะครับ มันจะอยู่ใน database แล้วก็ใน image เนี่ย มันจะดึงข้อมูลรูปภาพมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปใหญ่หมดนะครับ แล้วก็ result นะครับ ตัวนี้ห้ามดับเบิลคลิกนะครับ เปิดมาดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันกำลังเซฟข้อมูลอยู่นะครับ ระหว่างที่โปรแกรมกำลังรันเนี่ย อย่าดับคลิก eBay ขึ้นมาเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เครื่องหมายดอกจันเนี่ยก็คือมันบอกว่าไอสินค้าตัวเนี้ยเราทำเสร็จแล้วนะครับอย่างเช่นผมจะหยุดพอหมดชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมเจอดอกจันดอกจันปั๊บผมกดปิดเลย ปิดปั๊บปิดโครมก่อนแล้วก็มาปิดตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราเอาไปใช้เดี๋ยวโปรแกรมลง สินค้าใน eBay เนี่ยมันจะ ใช้ของมันเองนะครับ นี่แต่ว่านี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนี่ก็คือกำลังทำลิงก์ที่เท่าไหร่นะครับ หน้าที่เท่าไหร่ชิ้นที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย1/1ก็คือหน้าที่1ชิ้นที่1 1/2หน้าที่1ชิ้นที่2อะไรไปเรื่อยๆนะครับและอันนี้คือลิงก์ต้นทางนะครับ นี่คือลิงก์ต้นทาง อันนี้คือชื่อสินค้า อันนี้หมวดหมู่นะครับ และนี่คือชื่อรูปภาพนะครับเราไป search ดูได้นะครับ เนี่ยเราสามารถเอาไป search ดูได้ตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยเขาบอกว่าเรามีรูปอยู่2รูปเห็นไหมฮะไอตรงนี้มีอย่างไอตัวนี้มี3รูปนะครับ ตรงนี้มี3รูปประมาณนี้นะครับ ไอตัวเลข0นี่รายละเอียดสินค้านะครับ ก็เดี๋ยวมันต้องเอาไปใช้ เดี๋ยวมันใช้เองของมันนะไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องสนใจเหมือนกัน อันนี้คือราคานะครับ ที่เราคูณแล้วอย่างผมคูณ1นี่คือราคาต้นทุน นี่ราคาต้นทางที่ไปดึงมานะครับ อันนี้คือ condition นะครับ เนี่ยมันชื่อหัวข้อนะครับ อยู่อันเดียวกันมี 5 อันเนี่ย condition brand นี่คือหัวข้อ ส่วนรายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับปิดโดยไม่ต้องแก้ไขนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สมมติถ้าเราจะรันต่อนะครับเราก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวผมคลิกให้ดูเลย อย่าลืมต้องปิดโครมก่อนที่จะรันนะครับ ไม่งั้นมันรันไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ รอให้มันขึ้นว่า please setting Chrome then press enter button นะครับแล้วอย่าลืมต้องมากดที่ไอ้เจ้าตัวคอนโซลสีดำนี้ด้วยนะครับ แล้วกด enter มันถึงจะรันต่อให้นะครับ ตอนเนี้ยเดี๋ยวมันเช็ค มันมี 240 ชิ้น มันเลยเซฟลิงก์นานนะครับ มันอาจจะดูเหมือนค้างๆ แต่มันไม่ได้ค้างนะครับ เพราะว่าเราตั้งไว้ที่ 240 ชิ้นต่อหน้านะครับ ต่อหนึ่งหน้าเนี่ยนะครับมันเห็นไหมมันมาต่อชิ้นที่ 9 ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราชิ้นที่ 9 เสร็จปั๊บ นะครับ เราค่อยผมก็ปิดเลยนะครับ เพราะผมหมดแล้ววิดีโอนี้นะครับวิดีโอสอนใช้งาน ตัว eBay Export จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ